นะ ถ้ามีธุระไม่เป็นไรมีธุระก็ไป ไม่ไม่มีธุระก็นั่งฟังก่อน ช้าช้าช้าๆใจเย็นมันจะได้มันลื่นนะ
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر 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 الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما وخلق الإنسان واختاره لحمل الأمانة بين الأنام وفضله على جميع خلقه تفضيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثره واهتدى بهديه. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وامتثلوا أمره واجتنبوا نهيه. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. เมื่อรวมเป็นมุสลิมส่วนใหญ่ ทั่วโลกก็จะจัดการเฉลิมฉลองกันในวันนี้วันอีดิลฟิตร เราก็เป็นอีกประเทศหนึ่ง และก็เตรียมที่จะถอนสมอขึ้น แต่วันนี้เมื่อวาน หลังจากที่ประกาศ เห็นดวงจันทร์รุยะห์อัลฮิลาล รอมฎอนก็ออกไปแล้ว ออกตัวไปแล้วครับพี่น้องเดินทางไปแล้ว จะไม่กลับมาหาเราอีก แต่รอมฎอนทิ้งบทเรียนอันสำคัญยิ่งไว้ให้กับพวกเราหลายๆบทเรียน ซึ่งเป็นการสอนชีวิตของพวกเราให้ตระหนัก ให้รู้ว่าเราวันนี้เราเป็นมุสลิม เป็นผู้ที่มีอิสลามอยู่ในสรณะ มีหลักอิอติกอดหลักยึดมั่นที่เรียกว่าเป็นหลักอีหม่าน ในหัวใจของพวกเราอีกเช่นกัน จึงถือได้ว่าวันนี้เป็นวันที่เรามารวมตัวชุมนุม ขณะที่โรคระบาดที่กระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศออกมาก็ยังไม่ลดหย่อนลงไปเท่าไหร่นัก แต่พวกเราทุกคนก็ถือว่าอยู่ในชูรูตในกติกาของกระทรวงสาธารณสุข